สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป ยายสิไปหาเขียดหากบเด้อจ้าเด้อ ไปลงท่งอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ <laughs> ลงไปทำมาหากินเนาะพี่น้อง ไป ไปลุยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายสิหมานบ่ พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ จ้ะเนาะ นี่ลงท่งลงท่าหากินหาอยากไปซั่นแหละ เปลี่ยนบรรยากาศ จากหาแหย่มดแดง หาอันนี้ก็หาไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ไป ลุ้นเบิ่ง ยายจะหมานหรือไม่หมานก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้า แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เบิ่งเสียงนก โอ้โห โอ้โห อยู่ ไป พี่น้อง หาจั่งซี้เลยจ้า หาเบิ่งด้วยจ้าเด้อ อุ้ย พอแล้ว อุ้ย นี่ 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 หมอบเจ้าคอเลยพี่น้อง นั่น อู้ โตใหญ่ๆ งามๆ เนาะเฒ่าเนาะ เอาคุบเฒ่า จึ๊บ นั่น หมานโตแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ
ซ้ำแม่กบ
เออ ไปไป ยายสิหาสอยตาทองเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ อ๋อ ตัวเล็กแหกหมาน ไป <laughs> พี่น้อง ยายก็มาหาแถวงัว <laughs> แถวบ้านคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นเบิ่ง หมานบ่จ้า สวัสดีจ้า ยายสิหาสอยตาทองก่อนเนาะจ้าเนาะ ยายสิสับเบิ่ง หามีกบ <laughs> พี่น้อง ตามีกบไงเนาะ เออ ตาทองก็หาทางหนึ่ง ยายก็หาทางหนึ่ง หาไปเรื่อยๆ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ <laughs> นี่ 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 เออ ยายสับยังกบโลด เจ้า เอา
เขียดอีนามันฮ้อง
ใส่ เอา เจ้าสับเบิ่ง เจ้าหาโศกเบิ่ง ข้อยสิหาเขีย
ข้อยโศกบ่เป็น
นะ
เออ บ่เคยโศก
นี่ นี่ อยู่ใน บ่โศกกะเก้าสั่นเลยละหามันหมาน กบใหญ่
เก้าจังสิก็ดังปุกคือเก่าล่ะ
เออ เนาะ
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไหน
ได้สองโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เขียดอีนาตัวหนึ่ง เขียดอีโม่ตัวหนึ่ง
เอานี่เฒ่า เออ มันก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานไปแหละเฒ่าเอ้ย
ออก บ่ออก
เอา ตาทอง หาไปเรื่อยๆ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าเอาเสียมน่าจะมาสิเฮ็ดอ้วกเลยนะ
จับแล้วสิก็อ้วก
เออ มองน้ำประปาไหลลงมาเด้อจ้าเด้อ
จะได้ดักออกเลยว่า เขาฮอดกว่าเสียมพุ้นดิ
นะ นั่น เขียดหยังล่ะเฒ่า นั่น
หาย
หาย เห็นบ่ พี่น้อง
เขียดอีนา
เขียดอีนานะ
ว่าแม่นแต่
เขียดอีนามันเต้นอยู่จังซี่อยู่ติ
เต้นคือกัน
หาย โอ้ย หาย
คุบหายเลยพี่น้อง นั่น
หายจ่อยเต้นดวงหลุด เขียดอีนานี่เต้นเร็วแท้
ดิ้นบ่
โอ้ย ตาลาย ตาทองหาจนตาลายเนาะพี่น้อง หาเป็นชั่วโมงเลยเด้อจ้าเด้อ เพิ่นหาจนตาลาย พี่น้องหาไปเรื่อยๆ นี่ตัว ไป พี่น้อง นั่น <laughs> หาไปเรื่อยๆ เขียดปาก <laughs> เห็ดปาก โอ้ย ตกใจหมดว่าแต่แม่นอีหลี
ตึงดื้อตึงละดื้อตึงดื้อดื้อละดื้อ ดึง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  เปลี่ยนมือแล้วพี่น้อง เปลี่ยนมือเคลียร์ล่ะกับเปลี่ยนมือกล้องนำพี่น้อง <laughs> เบิ่งยายละใส่ถวนจนทวนเลยนะ เบิ่งยายจาริกา
เออแล้วหากบมันอยู่ในไงเขาเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อยายจาริกาละซับเสียมดีดีดีได้พี่น้องเบิ่ง ตาท้องรักก็สิเป็นคนมือกล้องจักหน่อยทะละ มือใหม่ได้พี่น้องนี่ สีสั้นๆแน่ได้นี่ โอ้ พ่อบ่ยาย
บ่ มันอยู่ในไงเว้ย
โอ้ อย่าไปไล่ง่วงเขาเด้อยาย
จ้า
ยาย
ไม่เรื่อยๆฮะ
ไปทางไหนยาย
แถวนี้ตัว
เศร้าเศร้าอยู่นะยาย
สู้ เยี่ยม ไปรักนะจุ๊บจุ๊บ
มามายายมา
ไปเปลี่ยนมืออีก ยายเมื่อยแหละยายก็เปลี่ยนมือตัวเนาะพี่น้อง ไงเนาะเสาเนาะ น่าเช็ดจุบกุบอยู่ เออ เออ เออวัยรุ่น
เขาลองโลดเขา
เขาลองหลุดดิ
ต้องแล้วเขาก็ลองแล้วเนาะ
โอ้ตี ยายว่าจะวัยรุ่น ไป เกี่ยวเปลี่ยนน้ำ
กบมันมาดูน้ำลา
หาจังสี่เลยพี่น้อง
มาแล้วสี่แล้วพี่น้อง
เปลี่ยนมือ พี่น้อง
แต่เราว่าเราคนของเลยเปลี่ยน
ยายคนหมานเด้เนาะ มันอยู่ในจังซี่เลยเขาเอ้ยเขามันสิอยู่
แม่น มันก็อยู่น้ำเพื่องน้ำหยานี่ละ ครบบนไดมันสิอยู่น้ำหนักโค ใส่มือเก้าเลยใจ อะไรนะ
อุ้ยนี่ได้ไงมันเขา
นะอุ้ย ง่ายแต่มาง่ายแต่ ยายยางไว้พูดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ดินดี
มีหยังยายมีหยัง
งัดทั้งงัด
อุ
งัดทั้ง้งัด
ย ยายเป็นหยังจังพร
มาแล้วพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้ง
มาไปเปิงยายเด้อพี่น้องยายเป็นหยังจังพร
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ยายเล่าหาวหยังเนาะนี่เนาะ
งัดทั้งงัดยายมาแล้วงัดทั้งงัด
โอ้ย
มาเจ้ามาเบิ้ง
ยายเล่าหาวดีแต่ว่า มื้อนี้ยายหาวดีแต่ว่า
ไง
หายยาย ไหน
นี่แม่นแท้ๆเลยนี่
เดี๋ยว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 ยาย
แม่นแท้ๆเลยเท้าแม่นบ่
โอ้ยแมนคักๆเลย้พี่น้องบูดู
โอ ย นี่เห็นบ่
ย
ปื๊ดเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยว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 
เห็นบ่เท้า
ยาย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 
ปื๊ดเหนียวแตกเลย
ยาย
จับดิ
กดอันนั้นไหนยาย
เฮ้ยกดบ่เป็นนะ พี่น้องนี่เห็นบ่
มึงเด้อพี่น้องเด้อ
ยายเคลียร์มันแตกจากโลดนี่โอ้ยยายเปลี่ยนให้ตาทองจับเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยยัก เอาออกงามๆก็เด้อพี่น้องเด้อ
หัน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 ก่อนเถอะ หันดีๆก่อน
หันหยัง
ปื๊ดมันอยู่ในไง สับถือพี่น้องเอ้ยยายสับถือ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันก่อนหันเดี๋ยว พี่น้องกบเถาเอาจับเถาจับ
จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ปอดบัดสิได้ก็บ่ยากเห็นบ่
โอ้ย
ยายหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วนี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เออ หมานหมานหมานตัวเดียวก็เสียวได้
ตัวเดียวกับเสียวได้
เออพี่น้องปูดตัวผู้ตัวแม่อยู่ละเท่า
นี่แหละกบแม่แหละพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆนี่ใส่
โอ้ยนี่
อุ้ยใส่เกือบบ่หลง อุ้ยอย่าเต้นอย่าเต้น สั่นสั่น
เจ้ามาใช่หนาเจ้าเบิ้งเจ้าคอยใส่มาใช่หนาเจ้าเบิ้ง เอามานั่น ใส่กระสั่งได้เลย อุ้ยผามือหนึ่งเนาะเท่า นี่
เห็นบ่พี่น้อง
นี่พี่น้องบัดสิหมานบ่ยากเลย
หน้า ตัวเดียวครับเขียดกับเสียวได้
เอาหาไหมพี่น้อง หามันอุ้ยเจ้ามันอยู่จังไหนนี่
ง่ายดึกเนาะ
อุ้ยน้ำเหี่ยว
น้ำแตก
ใสอาชะเลย
ดังอ้วก
ดังอวกเลย เอาเสียมสับเบิ้ง เอาไปเรื่อยๆมีกูเนี่ยเด้อ
ยายเราเห็น
หมานหมานแล้ว
หมานเรากับสันเราเผาหาอีกเราวะละหามีครูเราวะ
ใกล้ๆกันเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ลมมือเดียวสบแตกเลยพี่น้อง เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวอยู่
จะได้ก็รักษาสุขภาพสุขทุกคนเนี่ยได้จะท้องหาทางพุ่น หามังนี้ก่อนแม่ให้มันเมิดก่อนเท่านี่ นี่ นี่ นี่ดิเครื่องมุม นี่ แกหาทางหนึ่งแต่ท้องหาทางหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แต่ท้องยังไป ทำธุระอยู่ อยากจะหาเคลียร์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เฮ้ย มันมีไงเนาะพี่น้องเอ้ย คันสิมานมันก็บ่ยาก คันสิบ่มานหาจนเมื่อย ฮะนี่หยังล่ะ พี่น้องดังจริงเลย ฮะ โอ้ย โอ้แต่กบ เมื่อยละพี่น้องเอ้ย หาจนเมื่อยเลยแล้ว ตาทองสิไปหักข้าวโพดเด้อจ้าเด้อ หักข้าวโพดไปต้ม <laughs> เพิ่นหักหมดละ เหลือน้อยๆ เผื่อพอได้ต้มหมดละเท้า มา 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 อย่าหักโหมหลาย เมื่อยล่ะ ได้ตัวเดียวก็เสียวได้คือกัน มาเด้อ มาเด้อ พอได้ป่นก็เอา มาเด้อ มาเบิ่ง พี่น้อง เมื่อยแล้ว เจ้าข้าวโพดไปต้มน้ำเนาะจ้าเนาะ มาหาแถวน้ำประปาเด้อจ้าเด้อ แถวน้ำประปา น้ำมันไหลลงมา นี่ ยายก็หาเปิงเมิดเลยพี่น้อง โอ้โห ยายหามาแต่พุ่นแล้วก็มา นี่พี่น้อง หาเปิงเมิดเลย บัดนี้ยายก็เอาทองเอาข้าวโพดไปต้มเนาะจ้าเนาะ ข้าวโพดพี่สาว ได้ฮอดข้าวโพด ได้ฮอดกบ
เอาไปต้ม
แซ่บๆเลย มาเอาในยายเด้อ นี่
หาผักพี่น้อง
หาผัก
กับยาย
<laughs> อ๋อ
คู่กบ คู่กบ
อ๋อ นี่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
นี่ ตัวใหญ่ๆ อยู่ในไง
มัน เดี๋ยวก็ต้องกบ โอ้ หายแห้งค่ะพี่น้อง
เอา บัดนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหากบ หาเขียดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยาย ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ครับ
สวัสดีจ้า